นครับ
อ่าเดินไปไหน
เดิน เดินไปกินน้ำครับ
อ่าไปกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อ่ากินน้ำคนละแก้วปุ๊บพออารมณ์ดี
น้ำฟรีครับน้ำฟรีน้ำฟรี
น้ำฟรีพออารมณ์ดีเราก็เดินวนไปเดินวนไปไปเจอตู้
อ่า
ตู้ใหญ่เลยทีนี้ตู้ใหญ่ของโรเล็กอะไร
ของอ่า รูเล็ตของรูเล็ตนี่แหละเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
รูเล็ต เออ แล้วคราวนี้ก็ไปเจอตู้ใหญ่แล้วคราวนี้เราก็เลยแบ่งกันนั่งแบ่งกันนั่ง
ไอ้ป๊อปมาขี่พอดีคือคือห้องน้ำมันอยู่หน้าห้องน้ำเลย
โมเรื่องขี่อีกแล้ว วันนี้โมเรื่องขี่บัดมือ
เออเอาเอาเอาอ่ะมาเจอปั๊บ ทีนี้ ไปไปนั่งเล่นก่อนเลยครับมันเสียบเล่นเลย ก็เล่นแล้วเราก็นุกก็ไปอยู่อีกข้างหนึ่งเล่นกันเล่นคู่เลยไง เกือบเบิร์ดครับ คือคือใครใครก็ก็เหมือนที่นุกบอกกันแหละ นุกเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นการพนันแต่แต่ถ้าเล่นก็ก็เล่นอยู่ค่ายอยู่อะไรก็ก็เล่นกับเพื่อนกับฝูงแต่ ทำไมถึงไม่เล่นนุกเป็นคนที่ใจใหญ่
ไม่ค่อยเล่นเลย ไปนั่งฟังไปนั่งฟังเขาอธิบายครั้งเดียวมันรู้เรื่องเลย
เออ
จบแล้วพันเหรียญอ่ะ
เออเออเอาเอายังยังไม่ถึงไคลแม็กพูดต่อยังไม่ถึงไคลแม็กเราก็กดไปเรื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว เราก็กด
มียายหนึ่งนางขางกูมึงจำได้ปะ มียายหนึ่งนางขางกู
ยายอันหนึ่งที่นั่งข้างคุณนุกธนดล
เอออันนี้ต้องทำความก่อนอ่าถ้าเกิดเป็นแถวบ้านเราถ้าเงินเงินหมดแล้วยังไงนะที่มึงพูด
อ่าถ้าความ เวลาเงินหมดเวลาคนเล่นไพ่เวลาเงินหมดหน้าเขาจะ
อ่า
เซเวเซเวแปลว่าดูเขาเล่นเขาหน้าสนุกไปหมดไม่มีเงินเล่นต่อ
อ่า นาลานะ เออก็จะนั่งอยู่งั้นใช่ไหม
แล้ว เออเขาก็นั่งดูนั่งดูนุกธนดลบางครั้งนี้ก็เล่น
เออ
acting เยอะมาก
<laughs> ดีใจดีใจ
ไปเรียกเขา
แล้วก็หัวน้ำมันเนี่ย
แล้วก็หัวอยู่
ทีนี้ก็เกิดแล้วบอกยายเจ้ามึงนี่รอบนี้แหละถือเต็มเต็มรอบนี้ มันถืออีหลี แล้วแกก็นั่งแกก็นั่งอยู่อย่างนี้นะแกจิบกาแฟทีแรก จิบกาแฟแล้วก็โยกกาแฟ สุดท้ายคือกาแฟบอยู่แล้วแล้วหัวน้ำเลย คือแบบมันถืออีหลี ได้ครั้งหนึ่งอ่ะหกร้อยกว่าเหรียญน่ะ คือลงเป็นข้านเลย คานละยี่สิบเหรียญคานยี่สิบเหรียญน่ะบอกเลยว่าใจไงลงนุกลงตาละเกือบประมาณเกือบสองร้อยเหรียญน่ะลงแบบอันมีไฟกดเบิดอ่ะตึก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 
มันกดยายอีหลีถ้าสมมุติยี่สิบขึ้นน่ะมันได้เงินเลยแต่ถ้ามันไปลงเลขต่ำกว่ายี่สิบคือมันเสียเงินมันลงแบบนี้ลงอะไรของมันก็ไม่รู้
อืม อืม เออเออไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่แต่ได้แต่ได้
คือ เห็นเห็นที่เขาเล่นอ่ะเขาจะกดครั้งละเหรียญนะเหรียญครั้งละเหรียญเหรียญเหรียญย่ายไหนเราก็จะเห็นลงหลายกันแหละค่าละยี่สิบปึ๊กปึ๊กย่ายแล้วปึ๊บ ลงตึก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 ย่ายจะแต่เบื้องมือคอยถือขึ้นเต็มเลยเราเนี่ยถือกี่หลีครับหกร้อยก็เหรียญก็คือดีใจแบบ
มาตาเสียวันนี้เราก็แอบยิ้มเด้
เออเสียกอะ
โอ้ยสมน้ำหนามึงเนี่ย
โหโน เสียกกันโน นี่นะครับแล้วก็ได้นุกนุกได้นุกได้ก่อนแล้วนุกกดออกเลยได้พันปั๊บกดออกเลยยานเสียขึ้น
นุกบิงโกก่อน เออที่ลงป๊อกเด้งเหมือนกัน
เออ รอบแรกรอบแรกอ่ะ ฟังก่อน รอบแรกอ่ะ <laughs> มามารอบนั้นเงินจะหมดแล้วครับไปไปมันเลยบอกว่า มึงลงวันเกิดกูออกแน่นอน ก็เลยลงวันเกิดมึงมันก็ออกอีดีออกอีดีเออสุดยอดอีดีปั้งสิดอกขึ้นแท็กซี่มากข่อยเบิ้งเงินข่อยข่อยดีใจของได้เงิน
ออกเลย สุดยอดดิ เงินมันไม่ใช้เลยนะเงินที่เล่นการพนันได้
คนละพัน
คนละพัน
คนละพันเหรียญ
คืนเขา
แต่ว่าได้มามันน่าจะมันมันหมดแล้วแหละจ่ายหนี้เขา
หมดแล้วเบียร์สอง
จ่ายหนี้เขา
tower ก็สองร้อยกว่าเหรียญแล้ว เอา